สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อ วันนี้เจ้านางก็เนาะ ลุงก็ได้พามาหาเพื่อนเนาะ เพื่อนของลุงเนาะอีกคนนึงเนาะ ที่แบบว่าอยู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละทุกคนห่างกันประมาณ 5 กิโล แต่ว่าเจ้านางมาเพิ่งมาครั้งแรกเนาะบ้านเพื่อน แต่ว่าเพื่อนน่ะไปบ้านเจ้านางหลายหลายครั้งแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้น่ะเจ้านางมาเจ้านางตื่นเต้นมากเลยทุกคน ดอกไม้สวยมาก เจ้านางก็เลยขออนุญาตเจ้าบ้านทุกคน ขอถ่ายบรรยากาศภาพเนาะ ดอกไม้ไปฝากเนาะทุกคนเนาะ สวยมากเลยนะก็คือเจ้าบ้านเนาะแล้วก็ลุงเนาะ เนาะ เนาะขออนุญาตเพื่อนถ่าย ถ่ายวิดีโอเก็บภาพดอกไม้สวยๆเนาะทุกคนไปฝากมีหลากหลาย สวยมากเลยเขาจัดบ้านได้สวยมากเลยทุกคน ดูสิมีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ดูดิมีหลายหลายดอกหลายพันธุ์มากเลย อันนี้คือบานไม่รู้โรยทุกคนนี่ ดอกบานไม่รู้โรย มีสีนี้ด้วย เจ้านางเพิ่งจะเคยเห็นมี เจ้านางเห็นมีแต่สีชมพูแบบนี้นะทุกคน เนี่ย เคยเห็นสีชมพูอุ้ยเขาเรียกสีชมพูไหมอันนี้ สีบานเย็นกับสีขาวเจ้านางเคยเห็นเนาะ เนี่ยไม่เคยเห็นสีนี้เลย แต่ว่าเจ้านางคิดไว้แล้วทุกคน ต้องขอพันธุ์จากพี่เขา ขอพันธุ์จากพี่เขาไปปลูกที่บ้านเรา เนาะ สวยมากเลยทุกคนเขาจัดบ้านได้สวยมากเลยอุ้ย ดูสิตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นมากเลยเจ้านางก็เลยฉวยโอกาสวันนี้ขอภาพ เนี่ยดูซิเขาทำได้สวยเนี่ย เจ้านางต้องไปเลียนแบบแล้วเจ้านางก็มีนะทุกคนอันนี้ต้นสับปะรดสีแบบนี้นะแต่เจ้านางไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรด้วยเนาะขุยมะพร้าวของเจ้านางทำไมไม่สวยแบบนี้อะ
Med runt på 5 minuter 15 gånger och fråga vem är
ทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยทุกคน
det mår jag inte bra av.
อันนี้ก็คือสับปะรดสีนะคะทุกคน
Så jag har tränat. Nu
Men du pratar med din pappa?
นี่เนาะ
Ja, ibland.
Ja.
Men framförallt min syster. Som träffar dem
ดูเขาทำได้สวยมากเลยเขาจัด
ett par, tre gånger i veckan.
ได้สวยมากทุกคนดูสิต้นไม้เขามีแต่อันเขียวๆโอ้ขออนุญาตแล้วนะทุกคนเจ้านาง
Och hjälper dem att handla på lördag. Där har jag bra kontakt. Det är egentligen den enda släktingen jag har bra kontakt med.
ขออนุญาตแล้วนะ เนี่ยถ่ายได้ทุกคน เนี่ยอัน ไหนที่อยู่ในร่มมันก็ต้องอยู่ในร่มเนาะ
Min bror slutade prata med mig när jag träffat honom.
ของเจ้านาง
Ja.
เอาไปใส่แดดหมดเลยเนาะเก็บ ภาพสวยๆเอาไปฝากเด้อพี่น้อง
Min släkt i Sverige. Han sköter sig och sin familj.
อันนี้ก็ เคยมีทุก
Och de sköter sin familj.
คน เขาเรียกอะไร นะ
Möjligtvis jag träffar Skandinavien.
ชื่ออะไรเนาะอันนี้นะ
Möjligtvis.
ลืมชื่อเจ้านางเคยมีนะ แต่ว่าช่วงนั้นเนาะเจ้านางกลับไปสวีเดน
Ingen annan. Och min
กลับมามันก็เลย
jag på många kan du inte komma när jag fyller år?
ตุยทุกคน เนี่ย
Eller kommer du bara när jag fyller år så kan det lika bra vara bättre om du kommer den andra lördagen.
มีหลายสีอยู่ใน ต้นเดียวกันเนาะทุกคน ถ้าใครรู้จัก ชื่อต้นไม้ต้นนี้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะทุกคน
Ja,
เนี่ยเจ้า นางก็เคยมีแบบนี้นะ
och jag har ju resonerat på samma sätt som honom.
เจ้าเขาเรียกอะไรเนาะลืมชื่อไปซะละ
Så förut När min svenska hustru levde,
ใคร รู้จักก็ บอกเจ้านางด้วยเด้อ
då hade vi två träffar som var heliga rakt över.
สวย มากเลยทุกคน
Min bror och hans familj och jag och min familj.
พี่เขาจัดบ้านได้สวยมาก จัดต้นไม้ ได้สวยมาก
Jag bjöd på julbord
แล้วก็ร่มรื่นมากเลย
sista lördagen innan julafton.
เนาะ
Han hade
มีหลากหลายทุกคนมีหลากหลายเนาะ มีหลากหลายมากเลย นู่น
Men det var bara vi som träffades, inga andra.
เนาะ
Men sen hade han som mitt gemensamma intresse
โอ้ ยเขาจัดบ้านได้สวยนะ เราทำไมไม่ได้ เป็นแบบนี้
Vi hade
บ้านเราทำไมมันเป็น
oljeföretag
วางอยู่คนละที่ละทาง ดูของเขาเด็ก
Han är behörig elektriker.
ทุก คน
Har haft egen firma
เจ้านายก็ถ่ายให้ดู เด้อ แต่ว่าไม่
samtidigt som han jobbar som
รู้จักชื่อนะทุกคน
elektriker hos en elfirma.
นู่นเขามีไอ้
Men de var ju överens om att han
อะไรเนี่ย ที่ห้อยๆด้วยนะ
startade sin firma.
เออเขาทำได้สวยอะ
Det var ju aldrig några bekymmer. Och
เนี่ย
jag hade byggfirma.
เก็บภาพมาฝา
11 mil mellan oss, men vi samarbetade ändå.
กดอกไม้สวยๆนะคะ
Sen då att den elfirman Laholm
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูทุกคน มะม่วง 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 ทุกคน มะม่วง เนี่ย พี่เขาบอกว่าเป็นมะม่วงแอปเปิลทุกคน ม่วงแอปเปิลแต่พันธุ์เล็กเนาะทุกคน เนี่ย
Ja.
โอ้เห็นบ่ทุกคนมันเห็นไหม
Så liksom släkt och släkt.
เนี่ยดกมากเลยทุกคน
Men i princip den enda släkten jag har kontakt med innan, ja, min syster och min fru, ingen annan.
มะม่วงแอปเปิล มะม่วงแอปเปิลทุกค น ดูซิ ดกมากเลย
Mina föräldrar
แล้วก็เขาบอ กว่า
lever då.
มันก็ร่วงทุกคน
Min far är
เดี๋ยวเจ้า นางจะให้ดูนะเต็มพื้นดินเลย
helt fantastisk.
ดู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  นี่เขาบอกว่าลูกที่ไม่สมบูรณ์ก็ร่วงลงมาอย่างนี้เนาะทุกคน โอ้ยตายตายตายบัดนี้ โอ้ยตายมดแดงไฟ มดแดงมดแดงกัดขา บอกว่ามดแดงมันมากินมะม่วงทุกคน ก็เลยกัด
Och minnen, allting.
ทุกค
Du vet
น
hur gammal du på den tiden.
เก็บภาพบรรยากาศมาฝา
Ungefär genetiskt.
ก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด
Ungefär.
ไลค์กด Subscribe ให้เจ้านางด้วยนะ คะ
Det var två misslyckade häromdagen.
ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยมีกังหันด้วยทุกคน ดูสิมีกังหันด้วย
Inte en enda släkting idag
ช่วยกด Subscribe กดไลค์ให้เจ้านางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจ้านางรักทุกคนนะคะ
Ser man då den här.